ฟาดเรียบนะครับ แบบผงสำหรับผสมน้ำนะครับ ปกติไก่รวมฝูงแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบให้ยาเป็นแคปซูลนะครับ อันนี้ผสมได้เลยครับ นี่ปกติเราใช้น้ำประมาณ 8 ลิตรนะครับ 8 ลิตรต่อถังแล้วก็หลาย ๆ ถัง เราผสมอยู่ 4 ช้อน อันนี้น้ำ2 ลิตรนะครับ 4 ช้อน 2 ช้อนที่แถมไปเท่ากับ 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 กรัมนะครับ เราก็ใช้นี่แค่4 ช้อนครับ แล้วก็ ผสมเข้าไปนะครับ จะ ให้ไก่ที่ขังสุ่มก็ได้นะครับ โดยที่เราผสมแล้วน้ำ1 ลิตร ใช้ 2 ช้อนที่แถมไปนะครับ หรือ 1 ช้อนชานะครับ ใช้สลิงครับให้นะครับโอเคครับ ใส่แล้วก็ผสมนะครับ เอาไว้ให้ไก่กินได้เลยครับ นี่ ปกติ ใช้เต็มนี่เราก็ ผสม ให้ปกตินะครับ2 วันอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะให้ ผสมแล้วก็จะให้กินแบบในสุ่มแล้วก็ให้สลิงป้อนอยู่ หนึ่งต่อตัวนะครับ3 ซีซีอย่างนี้2 วันอย่างเงี้ยครับ เฉพาะเช้านะครับ ก่อนให้ก็งดน้ำงดอาหารนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วให้ครับ ไก่รวมฝูงเราไม่จำเป็นแล้วต้องมาป้อนทีละตัวนะครับ เสียเวลาครับ ปกติไก่รวมฝูง โซนนี้ก็ประมาณ 100 ตัวนะครับ ใช้อาหารต่อมื้อประมาณ 4 โล เราผสมใช้อาหารแค่ 2 โลครับ ตักผสมได้เลยครับ ตักแบบนี้นะครับ ผสมได้เลย 4 ช้อน พูนนะครับ 2 ช้อนของช้อนที่แถมไปในกระปุกเนี่ยเท่ากับ 1 ช้อนชานะครับ หรือว่า 5 กรัมนะครับ อันนี้อาหาร 2 กิโลนะครับ เราก็ใส่ไป 4 ช้อนครับ ใส่ไปได้เลยครับ แล้วก็คลุกครับ ต่อมื้อมัน 4 โล เดี๋ยวเราหมดนี้เราก็ให้ปกติ 2 โลนะครับ นี่ครับ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ อันนี้ครับ แล้วก็ ที่เราให้อีกมื้อหนึ่งคือพรุ่งนี้นะครับทำแบบนี้คือเผื่อตัวอื่นที่รับยาไม่เต็มที่นะครับใช้แบบนี้2 เดือนครึ่ง 3 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาป้อนแล้วครับ พวกนี้นะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาป้อนทีละเม็ด บางยาบางตัวมันแพงครับ ยาถ่าย กล่อง100 100 กว่าบาทเงี้ยครับ ได้10แคปซูลได้10 ตัวครับ ตัวนี้รวมฝูงได้เป็นร้อยครับ นี้ให้ได้เลยครับ และเดี๋ยวเราก็ให้ปกติอีก2 กิโลนะครับ โดยที่ไม่ผสมยานะครับ โอเค ครับผมให้ไก่ได้เลยครับ นี่นะครับ ให้มันกินเพราะว่ายาจะเคลือบอยู่ ตรงอาหารเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ มันเป็นผงละเอียดนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นเม็ดนะครับ เคลือบอาหารเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไก่รวมฝูงสบายมากครับ ให้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ